รู้แล้วโฮโซพกแชร์คลิปแมทเพราะเหตุนี้ชาวเน็ตจับตาความสัมพันธ์ของทั้งคู่ หายสงสัยแล้วไฮโซพกลงภาพแมทภีรนีย์ในสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัวเพราะต้องการช่วยโปรโมทเพลงใหม่ของน้องคนสนิท หลังจากที่นางเอกสาวแมทภีรนีย์ได้ออกมายอมรับว่าได้ปิดฉากรักกับหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมกับเคลียร์ประเด็นของไฮโซพกประธานวงว่าเป็นเพียงพี่น้องกลุ่มเดียวกันเท่านั้นไม่แปลกที่จะเห็นภาพของทั้งสองร่วมเฟรมเดียวกันอยู่บ่อยๆล่าสุดทางโฮโซพกก็ได้แชร์คลิปที่แมทภีรนีย์ได้เล่นไปเล่น MV อีกด้วย โมเมนต์น่ารักไฮโซพกช่วยโปรโมทเพลงก่อนหน้านี้แมทได้มีโอกาสไปเล่น MV เพลงใหม่ของบอลณดลที่มีชื่อว่าหัวใจปลาดาวซึ่ง ไฮโซพกเองก็ได้แชร์คลิปที่แมทภีรนีย์ไปเล่น MV ลงสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัว ถือว่าเป็นโมเมนต์น่ารักๆของพี่น้องคนสนิทแต่ก็ได้มีชาวเน็ตบางส่วนยังคบจับตามองค์ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ว่าอาจมีการพัฒนาไปเป็นคู่รักหรือเปล่า เพราะช่วงนี้โฮโซพกและแมทมีโมเมนต์รั่วกันบ่อยเหลือเกิน ล่าสุดพิธีกรของข่าวบันเทิงช่อง 8 ได้ออกมาให้ข้อมูลว่าที่ไฮโซพกแชร์คลิปดังกล่าว เพราะต้องการช่วยโปรโมทเพลงให้กับบอลณดลซึ่งเป็นน้องอีกคนที่สนิทกัน อีกทั้งแมทยังได้เล่นเป็นนางเอก MV จึงถือว่าเป็นการโปรโมทงานให้กับน้องทั้งคู่ แต่ประเด็นที่ชาวเน็ตบางส่วนของคงไม่วางใจเชื่อว่าความสัมพันธ์ของแมทและไฮโซพก เป็นเพียงพี่น้องกันพิธีกรหญิงได้แสดงความคิดเห็นว่ามันเป็นจังหวะที่พอเหมาะพอเจาะ จึงให้คนจับตามองค์ความสัมพันธ์ของทั้งคู่อีกครั้ง เพราะเมื่อก่อนแมทได้เคยโกหกตอนที่คบกับสงกรานต์แรกแรกบอกว่าไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว แต่สุดท้ายก็คบกันและพอมาถึงไฮโซพกแมท ก็ตอบว่าเป็นแค่เพื่อนพี่น้องชาวเน็ตอาจจะกลัวว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยหรือเปล่า พอมาครั้งนี้เลยกังวลว่าแมทจะโกหกอีกครั้ง แต่สุดท้ายพิธีกรหญิงก็บอกว่าคิดว่าคู่นี้คงไม่มีอะไรหรอกเพราะหากสุดท้ายแมทโกหกอีกครั้งอาจทำให้กระแสของแมทอาจดับไป